วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 แซมซีสายข่าววงในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมารายงานว่าตัวแทนของเอริกเทนฮากได้ร้องขอให้บอร์ดบริหารของสโมสรที่นำโดยกลุ่มทุนอินีออส รีบตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับกุนซือชาวดัตช์สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะตัวเทนฮากและเอเย่นต้องการทราบว่าควรเดินหน้าต่อไปอย่างไรเพราะตอนนี้มีข่าวลือสะพัดออกมาจากทั่วทุกสารทิศว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีสนใจดึงตัวเทนฮากไปนั่งตำแหน่งกุนซือ ทั้งนี้เดิมทีแล้วบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงมีความตั้งใจที่จะตัดสินอนาคตของเทนฮากหลังฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงโดยใช้ผลการแข่งขันในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกณฑ์ชี้วัดสำคัญ เยอร์เกนคลอปกุนซือลิเวอร์พูลอาจพลาดคุมทีมเกมอำลาศึกพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายพบวูฟแฮมตัน วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 แฟนลิเวอร์พูลอาจไม่ได้เห็นเยอร์เกนคลอปคุมทีมนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของวูฟแฮมตันหากคลอปโดนใบเหลืองในนัดเยือนแอสตันวิลล่าวันที่ 14 พฤษภาคมเวลา 2 นาฬิกา ฤดูกาลนี้คลอปโดนใบเหลืองไปแล้ว 2 ใบในเกมลูตันทาวน์กับเบอร์ลี่หากโดนอีกใบจะทำให้หมดสิทธิ์ลงคุมทีมข้างสนามนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์ทันทีถือเป็นนัดอำลากับการคุมลิเวอร์พูล สำหรับลิเวอร์พูลการันตีการจบอันดับ 3 แน่นอนแล้วโดยนัดสุดท้ายเปิดบ้านพบวูฟแฮมตันวันที่ 19 พฤษภาคมเวลา 22 นาฬิกา เชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่า 2,000 ล้านเพื่อคว้าแข้งเจ้าของฉายาเมสซี่บราซิลเข้ามาร่วมทีม วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 เบน เจคอบรายงานว่าเชลซีได้เริ่มเปิดฉากเจรจากับพันเมรัสเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเอสเตวาวิลเลียนดาวเตะวัย 17 กรัตเข้ามาร่วมทัพโดยแข้งเจ้าของฉายาเมสซินโยหรือเมสซี่บราซิลจะสามารถย้ายทีมอย่างเป็นทางการได้เมื่ออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ สถานการณ์ในตอนนี้เชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆเข้าไปแต่เชื่อว่าพวกเขาพร้อมจ่ายในราคา 30 ล้านยูโร 1,191 ล้านบาทพร้อมกับ add-on ที่อาจทำให้ค่าตัวพุ่งขึ้นไปสูงถึง 60 ล้านยูโร 2,382 ล้านบาท อย่างไรก็ตามพันเมรัสนั้นอยากได้ข้อเสนอที่เป็นเงินต้นจำนวน 40 ล้านยูโร 1,588 ล้านบาทบวกกับ add-on ที่จะทำให้ค่าตัวรวมพุ่งขึ้นไปแต่หลัก 70 ล้านยูโร 2,779 ล้านบาท ทั้งนี้เชลซีไม่ใช่สโมสรเดียวที่ติดตามสถานการณ์ของเอสเตวาลอย่างใกล้ชิดเพราะบาเยิร์นมิวนิกเองก็น่าจะยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับต้นสังกัดของนักเตะพิจารณาเช่นกันขณะที่2ยักษ์ใหญ่จากเวทีลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาน่าจะถอนสมอจากดีลนี้เป็นที่เรียบร้อย เปิดเผย 3 ปัจจัยที่จะทำให้เชลซีกำชัยเหนือ PSG ในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเข้ามาร่วมทีม วินเซนโซ ดันเจโลนักข่าวจากลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของประเทศอิตาลีรายงานว่าถึงแม้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะให้ความสนใจในตัววิกเตอร์โอซิมเฮนหัวหอกของนาโปลีแต่ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีมีโอกาสคว้าลายเซ็นนักเตะรายนี้ไปครองมากกว่าแม้ผลงานในสนามจะค่อนข้างย่ำแย่ สำหรับปัจจัยแรกที่ทำให้โอซิมเฮนอาจจะอยากไปค้าแข้งให้กับเชลซีก็คือการที่เขามีดิดิเย ดร็อกบาตำนานดาวยิงของทัพสิงโตน้ำเงินครามเป็นต้นแบบทำให้การย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเป็นการสานฝันในวัยเด็กของเขา ประการต่อมาก็คือเชลซีสามารถการันตีนาทีในการลงสนามได้มากกว่าเนื่องจากพวกเขากำลังขาดเพชฌฆาตที่จะสามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมอยู่แล้วขณะที่ปารีสนั้นเต็มไปด้วยตำแหน่งศูนย์หน้าราคาแพงไม่ว่าจะเป็นรองดานโกโลมูอานีและกอนซาโล รามอส ส่วนเหตุผลสุดท้ายก็คือนาโปลีอาจอยากได้ตัวผู้เล่นที่แนบมาอยู่ในดินนี้ ซึ่งจากที่มีการรายงานออกมาล่าสุดก็คือบอร์ดบริหารของสิงห์บลูต้องการผ่องถ่ายโรเมลูลูกากูออกจากทีมพอดี เพราะฉะนั้นพวกเขาก็น่าจะยื่นดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้บวกกับเงินจำนวนหนึ่งให้นาโปลี พิจารณา ติอาโกซินวากองหลังเชลซีได้สโมสรใหม่เรียบร้อยแล้วหลังเตรียมอำลาสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลนี้ ความเคลื่อนไหวของติอาโกซินวากองหลังชาวบราซิลของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ตัดสินใจว่าจะโบกมืออำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดฟลูมิเนเซ่สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกบราซิลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าซินวามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยโดยประกาศหลังวัย 39 ปีเซ็นสัญญาร่วมงานกับทีมดังแดนแซมบ้าจนถึงปี 2026 สำหรับซินวาเคยค้าแข่งกับฟลูมิเนเซ่และช่วยทีมคว้าแชมป์โคปาโดบราซิลในปี 2007 และเข้ารอบชิงชนะเลิศโคปาลิเบอร์ตาโดเรสในปี 2008 รวมแล้วเล่นให้ทีมไปทั้งสิ้น 146 นัดทำได้ 14 ประตูก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะได้กลับทีมเก่าอีกหลังออกไปไล่ล่าความสำเร็จในยุโรปมากมายกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเอซีมิลาน ปารีสแซงต์แชร์กแมงและเชลซี